วันศุกร์รายงานตัวค่ะไหนคนวันศุกร์นะมาดูความรักกัน ความรักนะนับจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างมกราคม 69 ความรักของคนที่เกิด วันศุกร์นะคะตายแล้วใบแรก The Tower เลยนะ มีอะไรกระทันหันเกิดขึ้น The Star คนโสดอยู่น่าจะดีนะ8เหรียญ9เหรียญว้าว เด็กถือถ้วยอ้ายคนโสดเลิศนะ คือขึ้น The Tower ใบแรกแล้วนึกว่าเอ้ยมันจะไพ่ไม่ดีหรือเปล่าตกใจ แต่ไพ่อื่นดีหมดเลย แปลว่า energy ของคนวันศุกร์สำหรับความรักในเดือนมกราคมเนี่ยไม่ว่าจะ status ไหนจริง ๆ แล้วดีมากนะ ถือว่าจบ finale ถือว่าดีนะคะ คนโสดคุณอาจจะมีความรักเข้ามาปะทะ คนเคยไปขอพรไว้ใบมูพระแม่ลักษมีเนอะไอโทพระแม่ลักษมี about you เคยขอนู่นนี่นั่น มีแนวโน้มว่าในช่วงปีใหม่มานี้ คุณจะได้เจอใครบางคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอย่างรวดเร็ว เป็นคนที่ดูดีถูกใจใช่เลยของคุณด้วยนะเป็นคนตามที่คุณขอไว้อะถ้าคุณเป็นสายมูคุณไปขอไว้ใช่ไหมก็อาจจะเป็นสไตล์ที่คุณขอ หรือถ้าคุณไม่ใช่สายมูคุณไม่ได้ขออะไรไว้ ก็จะเป็นคนที่ดูมีออร่าดูโดดเด่นเนอะ The Star เป็นอะไรที่แบบโดดเด่นมีออร่าถูกใจคุณอะไรประมาณนี้ อาจจะได้เจอกันจากหน้าที่การงานไม่ได้เห็นว่าคุณพยายาม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการที่เขาติดต่อมา อาจจะเป็นการส่งข้อความมาทางออนไลน์ก็ได้บางคนอาจจะเจอกันในออนไลน์นะ หรือเล่นแอปได้ไหมได้ เจอจากหน้าที่การงาน การเรียน การใช้ชีวิตของคุณก็ได้เช่นกันมันมีแนวโน้มว่าจะมีการเข้ามาสานสัมพันธ์ เป็นคนที่ลักษณะถูกใจใช่เลยของคุณนะ ก็ยินดีด้วยนะ แต่ว่าในเดือนมกราคมมันจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ แต่ว่าเฮ้ยมันมีความหวังอะคนคนนี้แหละที่เข้ามาทำให้หัวใจแช่มชื่น รู้สึกแบบว่ามีผีเสื้อบินในท้อง อยากสานสัมพันธ์ แล้วคุณก็กระดีกระดา มีความลันลา มีความ happy ในชีวิตอะไรแบบนี้เนาะ คนโสดก็จะมีความแบบยิ้มแย้มแจ่มใส happy ดีดา มีข่าวดี มีเรื่องดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆเลย อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะ มีเด็กถือถ้วยเปิ้ลมองว่าอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะ ใครเจอแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆ ถามว่าคุณเปลี่ยนสถานะไหมก็ยัง มันจะคล้ายๆคนโสดคือ9เหรียญนะ มันยังเป็นไพ่ของการที่เราไปสนใจในเรื่องเงินเรื่องงานอะไรอยู่เนอะ แต่ถามว่าความรักสนใจไหมก็สนใจแต่มันยังไม่เป็น priority หมายความว่ามันจะยังไม่ได้คืบหน้าพัฒนา อาจจะไม่ใช่ว่าตัวเราไม่เป็น priority นะ เราอาจจะโฟกัสเรื่องความรักมากก็ได้ แต่อีกคนนึงอาจจะยังไม่พร้อมจะพัฒนาใดๆก็ตาม แต่ถามว่าคุณมีปัญหาไหม คุณก็ไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าความสัมพันธ์อ่ะมันก็ happy กันดี แต่ว่าโอเคในเมื่อยังไม่ถึงเวลาพัฒนาก็ไม่เป็นไรก็ยัง chill อยู่ก็ยังคุยอยู่อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ แล้วคุณก็ดูแบบ คือพลังงานของความสัมพันธ์นะมันดี คุณมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ แปลว่าทิศทางของความสัมพันธ์มันค่อนข้างดี ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้บอกว่าไม่พัฒนา มันพัฒนา แต่ว่ามันพัฒนาช้านิดหนึ่งนะ ในเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ข้ามไปเป็นคนมีแฟน แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับคนคุยคุณอ่ะ มันดีมาก อาจจะได้ไปโด่งไปเดท ไปท่องไปเที่ยว หรือว่าการพูดคุยกันมันมีความสวีทหวาน แล้วมันดีก็เป็นไปได้นะ หรือว่าเราอาจจะแบบก็โอเคนะ ไปเรื่อยๆ มันยังมีความมั่นคงอยู่ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ปลอดภัย ความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะเลิกคุยกับคุณหรือแอบคุยกับคนอื่น คุณไม่รู้สึกแบบนั้น มันมีความมั่นคงอยู่ ถึงแม้อาจจะคุยกันไม่เยอะ หรือไม่ได้สวีทหวานมากนะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกมั่นคงอะไรประมาณนี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ก็ถือว่าเป็น energy ที่ดีมากสำหรับคนคุย แต่แค่ว่ายังไม่พัฒนาไปเป็นแฟนเท่านั้นเองคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ดีต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลทำงานหาเงินโฟกัสในหน้าที่ของตัวเอง แต่ถามว่าเวลาคุยกันมันดีไหมก็ดีนะ แต่ว่าอาจจะคุยกันน้อยนะ เหมือนสองคนอะมีอิสระต่อกัน แล้วก็มีเวลาเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างแบบใช้ชีวิต แต่ว่าเข้าใจกันไหมก็มีความเข้าใจกัน นานๆทีก็อาจจะแบบมาพูดคุยมาเจอกันมาเดทกันอะไรแบบเนี้ยได้ คนแต่งงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจเนาะทำงานหาเงินอะไรเงี้ยทำตามหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็อาจจะดูแลลูกอะไรแบบเนี้ยก็ได้ คือ energy ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งมันรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงนะ แล้วก็ enjoy ไพ่ดีหมดเลยนะ ถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะ ก็จะกลับมาคืนดีกันนะ คุณไม่ได้จะเลิกกันแน่นอน คุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงแบบ ถ้าเกิดคุณความรักไม่ได้หวานแหววมาก คุณก็เหมือนแบบอยู่กันด้วยความเข้าใจเนอะ ก็แบบทำงานหาเงินต่างคนก็ต่างมีแบบพื้นที่ของตัวเองในการที่จะมีโมเมนต์อิสระต่อกันทำงานหาเงินไปอยู่กับเพื่อนฝูง หรือไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าใจกันแบบนี้เปิ้ลก็เลยมองว่ามันก็โอเคนะ ดูไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ energy ถือว่าดีมากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ
สวัสดีค่ะแม่แล้วหนูเพิ่งไปขอพระแม่มา
ไปขอพระแม่มาเลิศเพราะว่าอะไรนี่ไง <laughs> The Star นะคะ ไปขอพรแล้วคุณจะสมหวังกับพรที่คุณขอนะ The Tower ไปแล้วว่ามันจะมาอย่างรวดเร็วบางคนแบบตายละ ฉันต้องคิวที่เท่าไหร่ไปขอพระแม่ลักษมีมาคิวน่าจะยาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เหมือนจังหวะเวลาเนอะพอไพ่มันขึ้นมาว่าคุณจะได้เจอ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปอินมากนะ หลายคนเวลาไปขอพรมา แล้วพอมันมีใครเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานะตายละต้องเป็นคนที่พระแม่ประทานมาแน่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใจเย็นๆนะ ค่อยๆดูไป ถ้ามันใช่มันจะใช่แน่ๆ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปรีบนะ เพราะหลายคนเลยที่เป็นสายมูปุ๊บ พอมูเสร็จปุ๊บ แล้วพอเจอปุ๊บ เราก็จะเหมือนแบบคิดเลยว่ามันต้องเป็นคนที่พระแม่ประทานมาแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะอินมากจนหน้ามืดตาบอด เพราะเราคิดว่าเนี่ยคือเทพประทานให้ เพราะฉะนั้นมันต้องใช่แน่เลย แล้วก็ลืมใช้ตรรกะเหตุผลใดๆไปเลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่แนะนำนะ ก็ต้องมีสติด้วย นะ The Tower เป็นไพ่ของการที่ต้องมีสตินะ มันจะมีอะไรที่แบบไม่คาดฝันรวดเร็วเข้ามา ซึ่งมันเป็นไพ่เตือนค่ะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาอย่างรวดเร็วกระทันหันนะให้เรามีสติเยอะๆ เพราะฉะนั้นคนโสดถ้ามีคนเข้ามาก็มีสติก่อนนะ แต่โดยรวม energy มันดีค่อยเป็นค่อยไปนะ แล้วมันจะโอเค ถ้าเจอแล้วก็มาบอกพี่ด้วยนะ
ตอนนี้ไม่รีบแล้วค่ะ ใช้สติมากๆต้องดูดีๆ ถูกต้อง
นะไพ่ The Tower ขึ้นมาคือค่อยๆค่อยๆใช้สติเยอะๆนะจ๊ะไพ่มันดีเนาะเหมือนปิด finale ด้วยแบบ energy ดีๆ มากๆเลย ใครเกิดวันศุกร์เนาะยังไม่ได้ไปมูยังไม่ได้ไปขอ แล้วรู้สึกว่าฉันก็เป็นสายมูเหมือนกันขอได้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแบบนำพามากช่วงนี้เหมือนแบบฟ้าเปิดดวงเปิดใจฟูค่ะเนอะใช่ไหมฟ้าเปิดดวงเปิด แต่ความสัมพันธ์มันต้องค่อยเป็นค่อยไป เจอในที่ทำงาน เจอจากที่เรียน เจอจากการทำธุระปะปังของคุณที่ใช้ชีวิต routine ของคุณเนอะแล้วก็จะมีคนเข้ามาทักทายพูดคุยเอง มันจะมาจากในที่ทำงานก็ได้เจอตัวเป็นๆก็ได้หรืออาจจะเจอจากออนไลน์ ส่งข้อความเป็นแบบคนที่เป็น friend กับเราอยู่แล้วเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยได้หมดนะ หรือบางคนเล่นแอป คุณก็จะเจอคนที่คุณถูกใจก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันมาจากหลายทิศทางได้เลยนะ แต่ว่ามันจะเป็นคนที่คุณถูกใจอะไพ่ The Star มันขึ้นมามันค่อนข้างชัดว่าจะเป็นคนที่แบบไม่ใช่คุณแบบเอ้ยใครอะแบบไม่อยากได้ ไม่คุณจะชอบเขา เพราะว่ามันตรงสเปคคุณ